ข่าวคำใบ้แซ่บๆในวงการบันเทิงค่ะมีมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมค่ะเพื่อคาเมาได้ติดตามกันอีกแล้วนะคะเรื่องนี้ก็ทำเอาร้อนระอุกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวเมื่อปองอัญชลีค่ะผู้ประกาศข่าวชื่อดังออกมาพูดกลางไลฟ์สดรายการมาริกาโชว์ถึงเรื่องราวของสองผัวเมียตระกูลใหญ่โดยปองอัญชลีนะคะเผยว่าผัวเมียคู่นี้ผัวเป็นลูกของภรรยาเบอร์ 2เขาก็ให้แค่รับรองนามสกุลก็คือให้ใช้นามสกุลส่วนมรดกของสองคนพี่น้องใหญ่ๆเรียกว่าเขาไม่ได้ให้ก็คืออาจจะให้ไปสักหน่อยนึงมีบ้านหลังนึงมีค่าเทอมค่ากินอยู่พอเนื้อพอตัวแต่ว่ามรดกที่ดินเขามีกันเยอะมากเขาไม่ได้ให้ผู้หญิงแต่งไปเนี่ยก็นึกว่ารวยนึกว่าเคลือบทองนึกว่าทองแท้แต่ที่ไหนได้มันชุบทองพอทองมันลอกก็เห็นกันทีนี้สองคนผัวเมียก็ไปติดการพนันกันทั้งคู่ก็ยืมเงินคนนั้นคนนี้เพราะฉะนั้นต้นตระกูลเขาเลยประกาศเลยว่าแกใช้นามสกุลเรานะแต่แกไม่ได้เป็นเราเพราะฉะนั้นบอกเมียแกด้วยว่าอย่านั่งนับของของเรานอกจากนี้นะคะมีการเผยต่อว่าที่ออกแถลงข่าวว่าเรามีนั่นมีโน่นมีนี่แล้วให้เพื่อนไปตามหาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรเลยโดนยึดหมดมันไม่ได้โดนยึดหมดมันไม่มีเลยต่างหากไม่เคยมีเขาไม่เคยให้แล้วติดการพนันหนักมากฉันไปเจอครอบครัวนี้มาเขาเล่าให้ฟังแล้วเล่าแบบหมดเปลือกเลยว่าปลอมทั้งนั้นงานนี้นะคะหลังจากที่ทางด้านของปองอัญชลีค่ะมีการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของบรรดาชาวเน็ตนะคะก็คือแห่เข้ามาคอมเมนต์กันแบบฉ่ำๆเลยทีเดียวแล้วบางคนนะคะก็เหมือนจะรู้แล้วด้วยว่าคนที่อยู่ในข่าวคำใบ้ดังกล่าวเนี่ยเป็นใครอย่างเช่นคอมเมนต์ค่ะที่บอกว่าแล้วเจ๊ปองแกรู้จริงด้วยนะเธอหรือนางโพสต์เนี่ยด่าผัวนางหรือเปล่าเจ๊ปองขาหนูไม่รู้จริงๆว่าใครบางก็เข้ามาคอมเมนต์กันต่อนะคะว่าเจ๊ปองแกรันเกือบจะทุกวงการเลยนะเจ๊ปองเนี่ยข้อมูลแน่นมากๆเลยแหละค่ะโคตรเจ็บมีแต่นามสกุลแต่ไม่ได้เป็นเราแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อนะคะว่าโอ้โหไม่ใช่โดนยึดแต่ไม่เคยมีเลยต่างหากแล้วบางคนค่ะก็สังเกตเลยว่าถ้าผัวไม่แจ้งความเจ๊ปองเนี่ยก็แปลว่าจริงแล้วล่ะบางก็บอกนะคะว่าพี่หนุ่มร้องอุ๊ยเลยอะมันเป็นแบบนี้นี่เองหรืออย่างบางคนนะคะบอกว่าดูและฟังจนจบใบสรู้เลยละคะว่ามีแต่ชีวิตปลอมๆและนี่นะคะก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากบรรดาชาวเน็ตค่ะที่มาพูดถึงเรื่องนี้เรียกว่าบางคนเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่ารู้แล้วแหละว่าเป็นใครแล้วเจ๊ปองเนี่ยแกก็ข้อมูลแน่นจริงๆงานนี้นะคะชาวขาเผือกขาเมาที่ติดตามข่าวสารวงการบันเทิงเนี่ยอาจจะร้องออกกันแล้วล่ะไม่ต้องรอให้เฉลยค่ะดูจากคำใบ้ต่างๆก็น่าจะชัดเจนกันแล้วส่วนคนที่ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวก็ไปฝึก skill กันสักหน่อยนะคะแล้วเอาเป็นว่าติดตามกันต่อค่ะว่าทางวงในเขาจะมีการออกมาเมาส์ถึงเรื่องนี้กันอีกหรือเปล่า